ครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้ว อี พี ที่สองนะครับมาครับคุณผู้ชมมาแล้วว่าหลายก็จะให้สดน้ำสมุนไพรก่อนร้อน อืม ชื่นใจมาครับคุณผู้ชมกินข้าวกับผมดีกว่าอืมข้าวผมตักมาพูนจานเลย นี่ผมมียองไข่ต้มด้วยนะครับเห็นไหม มีเม็ดโดดด้วยนะครับสำหรับคนที่รักสายเผ็ดนะครับอย่างผมนะครับ นี่ถ้ามีเมียก็เมียก็ปลื้มนะครับเผ็ดแล้วก็กินต่างหากเฮ้ยพูดปลาไหลให้อีกแล้ว ขี้โม้ นี่ครับ มาครับคุณผู้ชมพี่น้อง ชิมก่อนชิมก่อน มาครับคุณผู้ชมพี่น้องมาครับ อือหือ ความเผ็ดของลูกโดดจี๊ดขึ้นสมองเลย รสชาติแซ่บนัว อือหืออร่อย สุดยอดครับ อือหือรสชาติลงโต ลงโต อือหือ เปรี้ยวหวาน มัน อือหือ ยอด อืมเป็นแกงส้มที่อร่อยมาก นานแล้วผมไม่ได้ทำกินนะครับ ให้ดีมันต้องใส่กระชายนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อืม อืม มาเลยครับมาเลยครับ คุณผู้ชมพี่น้อง แซ่บ อืม อืม รสชาติผมแซ่บความนัว เราอยากจะกินรสชาติไหนเราสามารถทำเองได้นะครับชอบเปรี้ยวเราก็ใส่เปรี้ยวเยอะ ชอบเค็มก็ใส่เค็มเยอะๆ แต่ระวังโรคไตอย่าถามหาชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะๆก็ต้องระวังเบาหวานจะเล่นงานด้วยนะครับ อือ เพราะฉะนั้น การกินอะไรทุกวันนี้ กินเพียงแต่พอดีนะครับ ให้ครบทุกรสชาติเอาแค่พอดีพอดีนะครับ จะหาว่าผมไม่มีของหวานมีนะครับของหวานผม โอ้ยอืม อืมผักเหือดครับผักเหือดยืนยันมาแล้วว่าเป็นผักเหือดกินได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องบอกผมมานี่แหละครับ อืม อืมอืม คลิปนี้ก็ยาวเลย อืม เอาสักหน่อยห้านาทีพอนะครับเนาะคลิปนี้ มาครับ อืม อืม แซ่บ นัว สุดยอดครับ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากๆ ผมบอก นี่ครับข้าวอาหารพื้นบ้านกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับทิดโยครับ สุขใจชีวิตแค่พอดีก็ได้นะครับ ตามที่เรามีนะครับ ถึงเรามีไม่มากอย่างเขาเราก็ไม่ไปอิจฉาตาร้อน หรือแย่งชิงอะไรของเขามานะครับ เราพยายามสรรหาสรรสร้างมาด้วยกำลังแรงเราเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด คอมเมนต์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คะแนนกับทิดโยด้วยนะครับกดหัวใจรัวๆครับขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับร่ำรวยเฮงปังๆครับบ๊ายบาย